Vad äter vi? Är det gott? Är det gott? แซ่บบ่
สวัสดีคุณผู้ชมครับผมนิดนิตินายช่องนายนิดชีวิตไทยในสวีเดนครับ คลิปนี้ก็เดินทางมาถึงคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เป็นคลิปที่เราเดินทางมาที่เมืองไทยนะครับมาเยี่ยมพ่อที่ป่วยนะครับ ก็หลังจากที่เราอยู่ที่อีสานนะครับที่อำนาจเจริญมาก็ ประมาณสิบกว่าวันนะครับซึ่งจะเหลืออยู่สองวันสุดท้ายก่อนที่เราจะเดินทางกลับที่ประเทศสวีเดนนะครับ เราก็เลยแพลนที่จะ เดินทางไปที่กรุงเทพมหานมหานครนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัว ก่อนเดินทางกลับสองคืนนะครับ ซึ่งผมมีแผนที่จะซื้อของนะครับเพื่อที่จะนำไปแต่งร้านอาหารเล็กๆของผมนะครับที่ประเทศประเทศสวีเดนนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ก็มีญาติๆมาลากันนะครับ เทย่า เศร้ามากนะครับก็รู้สึกไม่อยากจะกลับนะครับเพราะว่าเขารู้สึกสนุกนะครับแล้วก็มีความผูกพัน กับญาติพี่น้องที่มา เที่ยวหานะครับมาเล่นด้วยนะครับทั้งๆที่เด็กๆไม่ได้ไปเที่ยวที่อื่นเลยนะครับอยู่ที่อีสานอย่างเดียวนะครับ ก็เมื่อเช้านี้ก็ตอนที่อยู่ที่สนามบินนี่ก็ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยกับใครเลยนะครับ ยืนมองรถตู้ที่มาส่งนะครับที่มีป้าป้าลุงลุงมาส่งนะครับ ยืนเกาะ ขอบกระจกแล้วก็น้ำตาคลอผมเห็นแล้วผมก็สงสารลูกนะครับแต่ว่า ด้วยหน้าที่ของเรานะครับเราก็จะต้องเดินทางกลับนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงกรุงเทพแล้วนะครับแล้วก็ เตรียมตัวที่จะเดินทางไปที่โรงแรมนะครับซึ่งเราจองโรงแรมไว้ที่ย่านอโศกนะครับและหลังจากนั้นก็คือพอถึงโรงแรมแล้วเราก็แค่จะเก็บของนะครับไว้ที่โรงแรมแล้วก็ออกเดินทางต่อนะครับ ไปที่สวน Jatujak นะครับเพราะว่าลูกผมเนี่ยเขาเห็นจาก YouTube นะครับเขาอยากจะไปที่สวน Jatujak นะครับเพราะว่าเขาเคยเห็นมี สวน ที่มี มีตลาดสัตว์เลี้ยงนะครับเขาอยากไปดูนะครับแล้วก็แฟนเขาก็อยากไปด้วย
โอเคไหม ตื่นเต้นไหม Spännande เออ
หลังจากเราถึงโรงแรมแล้วเราก็แค่เก็บของไว้นะครับแล้วเราก็ออกเดินทางต่อไปที่สวน Jatujak เลยนะครับเพราะว่ากลัวว่าตลาดจะปิดก่อนเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ
อืมอืม
Kolla den. Kolla den då.
Titta där så same Japan เหรออุ้ย
ด้วยความที่ว่าครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่รักน้องหมานะครับเราก็เลี้ยงน้องหมาที่บ้านด้วยนะครับ เราก็เลยทำให้เด็กๆเนี่ยสนใจเรื่องน้องหมามากนะครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้เจอหมา หลายๆสายพันธุ์นะครับ
โอ้ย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 
Det gillar. Mamma kom, det är en som gillar mig. Den här pommen gillar mig. Den pommen, kolla.
อืม
Ja. Ja.
เด็กๆก็รู้สึกสนุกแล้วก็ตื่นตาตื่นใจกันมากนะครับ ที่ได้เล่นกับน้องหมาเคาะ ตามตู้กระจกนะครับ เห็นน้องหมาเล่นด้วยหยอกด้วยนะครับ ก็ร้องเรียกแม่ใหญ่เลยว่า หมาชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นความสุขของเด็กๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ขึ้นไปที่ศูนย์อาหารนะครับ ขึ้นไปทานข้าวกันนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เดินทางมาเราก็ยังไม่ได้แวะทานข้าวกันที่ไหนนะครับ ซึ่งกับข้าวก็อร่อยนะครับ หลังจากทานข้าวกันเสร็จนะครับ เด็กๆก็เล็งไอติมผัดไว้ตั้งแต่ก่อนทานข้าวแล้วนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนุกสำหรับเขานะครับ ก็ไม่พลาดที่จะสั่งแล้วก็ลองชิมนะครับ ยืนจ้องยืนมองกันใหญ่เลยสนุกนะครับ เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับ เจอแต่ไอติมตักที่อยู่ที่สวีเดนนะครับ มาเจอไอติมแบบนี้ สนุกกันใหญ่
โอ้ รัก ขอบคุณค่ะ อืมนี่ก็
ก็หลังจากนั้นผมก็เดินทางลงมาที่ตลาดอีกรอบนึงนะครับ เพื่อที่จะหาดูเครื่องจักสานนะครับนำไปประดับที่ร้านนะครับ จนมาเจอร้านนี้นะครับ ถูกใจมากๆนะครับ เจ้าของร้านก็เป็นกันเองมากนะครับ ให้ไอเดีย ในการนำไปต่อยอดตกแต่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าทางอีสานน่าจะมี เยอะกว่านี้นะครับ แต่สุดท้ายผมก็หาที่แบบว่าทำได้เนียบๆสวยๆแบบนี้ ไม่ได้นะครับ จนมาเจอร้านนี้นะครับ ด้วยว่าข้อจำกัดเรื่องเวลานะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องทิ้งเด็กๆ แล้วก็แม่เขาแล้วก็หลานไว้ที่สวน Jatujak นะครับ ทำให้ผมต้องเดินทางไปที่ร้านบ้านรักหัวโขนนะครับ ก่อนที่ร้านจะปิดนะครับ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ ซึ่งสุดท้ายก็มาทันเวลานะครับ แล้วก็ได้หน้ากากโขนที่สวยแล้วก็ถูกใจมากๆนะครับนำไปประดับร้านนะครับ ซึ่งผมก็ตั้งใจไว้นานแล้วนะครับ สุดท้ายก็ทำสำเร็จนะครับ แล้วก็ถูกใจมากๆ
Hej. Hej. เออ du får äta. อืม อืม <laughs>
หลังจากที่ผมได้หน้ากากโขนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เดินทางต่อมาที่เอเซียทีคนะครับ ซึ่งได้นัดหมายกับ หลานนะครับ ให้พาเด็กๆ แล้วก็แม่เขามารอเจอกันที่นี่นะครับ เป็นจุดนัดพบเพื่อที่เราจะได้ทานอาหารเย็นด้วยกันนะครับ ระหว่างนี้เราก็มีเวลาเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ แฟนผมก็เลยขอเขาไปนวดนะครับ เพราะว่าเขาชอบนวดแผนไทยมาก ก็เลยชวนเทย่าเข้าไปนวดนะครับ ซึ่งทีแรกเทย่าก็ ไม่กล้านะครับ เพราะว่ากลัวทนจักจี้ไม่ไหว สุดท้ายก็เลยลองตัดสินใจทดลองดูนะครับ เป็นครั้งแรกของเขานะครับ สุดท้ายก็อย่างที่เห็นนะครับ ดิ้นใหญ่เลย เพราะว่าทนจักจี้ไม่ไหวนะฮะ ส่วนเอลลี่ยังไม่กล้านวดนะครับ เพราะว่ากลัวทนจักจี้ไม่ไหว เลยขอสั่งน้ำมานั่งรอข้างนอกก่อน หลังจากนั้นเราก็พากันเดินชมดูสินค้ากันไปเรื่อยๆนะครับ มีสินค้าสวยๆเยอะมาก แต่ไม่ได้ซื้ออะไรมาก เพราะว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่ และอย่างผมก็เป็นห่วงเรื่องน้ำหนักนะครับ ที่จะ เดินทางกลับที่สวีเดนนะครับ กลัวว่าน้ำหนักกระเป๋าเนี่ยจะมากเกินไป ไม่งั้นซื้อมาแล้วก็สุดท้ายขึ้นเครื่องไม่ได้ก็ต้องทิ้งอีกก็เลย ไม่ได้ซื้ออะไรมากมายนะครับ
ท่าน้ำตรงนั้นมันสิมีเรือ
ก็เดินไปเดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาเจอตู้ละลายซับกันนะครับ เด็กๆขอลองวัดดวงนะครับ เพราะว่าที่สวีเดนเนี่ยเขาเคยทำได้ เลยคิดว่าจะจัดการเหมาให้เกลี้ยงตู้ สุดท้ายได้แต่ละลายซับนะครับ ไม่ได้อะไรติดมือเลย ทั้งพ่อทั้งลูกนะครับ ก็ผิดหวังกันไปตามๆกัน เดินหน้าจ๋อยออกมาจากตู้นะครับ เพราะว่า เงินหมดนะฮะ บรรยากาศรอบๆตอนเย็นๆเนี่ยดูสวยดีมากเลยครับ เด็กๆชอบกันมาก เพราะว่ามีแสงไฟสลัวๆ มีเรือจอด มีเรือผ่านนะครับ เห็นมีเรือติดไฟกันสวยๆ มีตึกสวยๆนะครับ ทำให้เด็กๆชอบกันมาก แล้วก็บรรยากาศก็ดูดีมาก แปลกตา หลังจากนั้นเราก็แวะทานอาหารกันนะครับ ที่ร้านอาหารตรงด้านหน้านะครับ ที่แรกว่าจะ ลองขึ้นเรือทานอาหารลองดูนะครับ แต่ว่าจะต้องมาเบียดเสียดกับคนแล้วก็รอคิว แล้วก็เด็กๆก็เหนื่อยกับการเดินทางมาทั้งวันแล้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเรานั่งทานกันที่ร้านอาหารตรงนี้นะครับ ซึ่งรสชาติก็ดีนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ ติดตรงที่ว่าราคาก็ค่อนข้างจะสูงนิดหน่อยนะครับ แต่ก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่า มองเห็นแล้วก็มีน้องๆทำงานกันอยู่ในร้านนั้นค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวก็คิดว่า ค่าเช่าก็น่าจะสูงพอสมควรนะครับ ก็เลยดูแล้วก็สมเหตุสมผลอยู่นะครับ ชิงช้าสวรรค์ที่นี่สวยงามมากเลยนะครับ ติดไฟประดับได้สวยงามมาก แล้วก็ยิ่งใหญ่มากนะครับ ทีแรกเราก็ว่าจะพากันขึ้นนะครับ แต่ทุกคนกลัวความสูงกันหมดเลยนะครับ ก็เลยไม่มีใครกล้าขึ้น แล้วก็อีกอย่างเนี่ย เราเคยมีประสบการณ์ขึ้นชิงช้าที่สวีเดนนะครับ พอขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเนี่ยแล้วมีลมแรงนะครับ เราก็กลัวกันมากก็เลยกลายเป็นภาพจำที่ไม่ดี สุดท้ายก็เลยพากันถ่ายรูปจากข้างล่างนะครับ ไว้เผื่อมีโอกาสมารอบหน้าแล้วค่อยว่ากันใหม่ พอเช้าวันถัดมาผมก็ตื่นแต่เช้านะครับ ทิ้งเด็กๆไว้ที่โรงแรมนะครับ เดินทางมาแถวย่านเยาวราชนะครับ เพื่อตามรอยช่อง YouTube ช่องดีจังทีวีนะครับ เพื่อที่จะมาซื้อใบมีดเครื่องหั่นไก่นะครับ ตามที่ทางช่องได้แนะนำไว้นะครับ สุดท้ายก็ได้ใบมีดตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็เจ้าของร้านก็ใจดีนะครับ มีส่วนลดให้ด้วย
ถ่ายด้วย ได้ ครับไป เออรู้เลย เออรู้เลย ของยังแก้วพรีเมียมไทย บี บี คิว ตรงนี้ใช่ไหมครับ โอเค ยอด โอ้พี่ขอบคุณมาก
หลังจากช่วงเช้าผมได้ของตามที่ต้องการแล้วนะครับ ก็เดินทางกลับมารับเด็กๆ แล้วก็แม่เขานะครับ เดินทางมาแถวย่านสยามนะครับ พาเด็กๆนั่ง Tuk Tuk นะครับ ก็สนุกสนานกันใหญ่นะครับ เป็นครั้งแรกของเขานะครับ หลังจากนั้นเราก็พากันเดินตามหาซื้อ กางเกงมวยไทยนะครับ แล้วก็พาเด็กๆไปที่ช็อปวอริกนะครับ เพื่อที่จะ ซื้อชุดนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ เพราะว่าเด็กๆชอบเล่นฟุตบอลนะครับ แล้วเขาก็อยากมีชุดของทีมชาติไทยไว้ใส่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ต่อมาที่สยามพารากอนนะครับ เพื่อที่จะมาทานอาหารกันที่นี่นะครับ เพราะว่าผมกับแฟนตั้งแต่สมัยที่เราอยู่ที่เมืองไทยเราก็มีโอกาสแวะมาทานอาหารที่ศูนย์อาหารแห่งนี้บ่อยๆนะครับ เพราะว่ามีอาหารที่หลากหลายนะครับ มีให้เลือกมากมาย แล้วก็รสชาติก็ดี แล้วก็ราคาก็สมเหตุสมผลนะครับ รอบนี้พอเรามีโอกาสได้กลับมาที่เมืองไทย เราก็ไม่พลาดที่จะพาเด็กๆมาย้อนความหลังของเรานะครับ ก็มาทานอาหารกันที่นี่ ซึ่งเด็กๆก็ถูกใจนะครับ มีอาหารให้เขาเลือกนะครับ ตื่นตาตื่นใจนะครับ เลือกกันไม่หวาดไม่ไหวนะครับ ไม่รู้ว่าจะทานอะไรดีกว่าจะตัดสินใจเลือกอาหารกันได้ก็ใช้เวลากันอยู่พอสมควรนะครับ แต่สุดท้ายก็ได้อาหารตามที่ตัวเองต้องการ แล้วก็รสชาติก็ถูกใจนะครับ เด็กๆมีความสุขกันมากนะครับ แล้วก็ผมกับแฟนก็มีความสุขที่ได้ย้อนกลับมาที่นี่อีก
อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยค่ะ กินอะไรข้าวผัดปู ข้าวผัดปู อืม พอดีเด้
Vad är det, mamma?
เผ็ดที่อืม
แซ่บบ่แซ่บ
อร่อย
แซ่บบ่เรียกว่าเรา
แซ่บบ่
Det är väl på Laos?
แซ่บ
Ja, อร่อยค่ะ Det är väl på Thai.
แซ่บหลาย แซ่บอืมอ่ะแซ่บปะ
หลังจากทานอาหารกันเสร็จนะครับ เราก็ไปเดินกันที่ย่านสยามสแควร์กันนิดหน่อยนะครับ ตามหาตุ๊กตาลาบูบูให้เด็กๆนะครับ พอตกเย็นนะครับ หลานๆเลิกงานมาเขาก็แวะเข้ามาหานะครับ ผมก็เลยมีโอกาสพาหลานๆไปทานอาหารมื้อเย็นกันนะครับ แถวร้านอาหารญี่ปุ่นใกล้ๆกับโรงแรมที่พักนะครับ ย่านอโศก ซึ่งก็คือที่เราไปก็คือร้านนากิยะนะครับ สาขาอโศกนะครับ นอกจากเด็กๆจะชอบอาหารไทยแล้ว เด็กๆก็จะชอบอาหารญี่ปุ่นด้วยนะครับ โดยเฉพาะซูชินะครับ เราก็เลยมีโอกาสพาเด็กๆมาชิมและก็ไม่ผิดหวังนะครับ รสชาติก็อร่อยถูกใจนะครับ มีตัวเลือกให้เลือกเยอะแยะนะครับ ต่างจากที่สวีเดนจะมีแค่ร้านซูชินะครับ
เอเล่
Får du? Kan du?
Gott.
Det är gott. แซ่บหลาย อืม
Vad är
แซ่บหลาย
Vad är det?
อืม
แซ่บค่ะ
Vad är
Samma. Jättegott. แซ่บหลาย แซ่บค่ะ Ja, det går bra.
Vad sa du? Sävlaj.
Hur går det? Hur går det? Är det okej? Kan du filma? Mm. Till pappa då? Ja, mamma för pappa. อืม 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 อร่อยไหมอะ
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ
อืม
Jag orkar inte tugga mer. Mamma, jag orkar inte tugga.
อืม ก็สรุปว่าไม่ผิดหวังนะครับ มีอาหารให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ ร้านนากิยะนะครับ ก็อร่อยมากนะครับ ซึ่งปกติเราอยู่ที่สวีเดนเนี่ยจะมีแค่ร้านซูชินะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ซูชินะครับ แต่ที่นี่มีให้เราเลือกนะครับ มีทั้งปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีตัวเลือกให้เลือกเยอะแยะ เด็กๆก็สนุกนะครับ ได้เห็นอะไรแปลกๆนะครับ โดยเฉพาะหอยนะครับ หอยหวานตัวนี้นะครับ อร่อยมากนะครับ แฟนผมเนี่ยชอบมากแล้วก็บ่นถึงตลอดเลย Bara mm. Ja. Mm. Får pappa prova också?
Så. Mm.
Den?
Den var god.
Mm.
Det var inte jätte...
Ja.
Smakar konstigt.
Mm. Mm.
แซ่บปะ
Mm.
Är det någon sån där soja på eller?
Mm. Mm.
Så.
สรุปว่าเทย่าก็ไม่ค่อยประทับใจกับหอยหวานเท่าไหร่นะครับ ต่างจากแม่เขานะครับ จะชอบหอยหวานมาก แต่ว่าแปลกตรงที่ว่าเทย่าดันไปชอบหอยแครงนะครับ ตอนที่อยู่ที่อีสานผมซื้อหอยแครงมากะว่าจะแกล้งเขานะครับ กลายเป็นว่าเขาชอบกินหอยแครงมากกว่ากินหอยหวานนะครับ หลังจากทานอาหารกันเสร็จเราก็เดินทางกลับไปที่โรงแรมนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวแพ็คของนะครับ เตรียมตัวที่จะเดินทางในคืนวันถัดไปนะครับ ครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปการเดินทางของเราที่เมืองไทยก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นคลิปการใช้ชีวิตของเราที่ประเทศสวีเดน แล้วก็เป็นคลิปการทำงานของผมในครัวร้านอาหารเล็กๆ ที่ประเทศสวีเดนนะครับ ที่จะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันต่อไปนะครับ ทีแรกก็ว่าจะจบคลิปนะครับ พอดี มีต่ออีกนิดนึงนะครับ ในวันถัดมาเราเดินทางมาที่เมกะบางนาครับ เพื่อที่จะรอขึ้นเครื่องในตอนเย็นนะครับ ทีแรกผม มองไปเห็นร้านหัวปลาหม้อไฟนะครับ ที่อยู่ในเมกะบางนานะครับ ซึ่งผมไม่ได้ทานมานานมาก แล้วก็ตั้งใจว่าจะทานนะครับ แต่เทย่าดันมองมาเห็นร้านนี้ก่อนนะครับ เห็นมีรูปซุปหน่อไม้นะครับ เขาเลยบอกว่าสุดท้ายเขาขอทานซุปหน่อไม้ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเดินทางกลับสวีเดนนะครับ สุดท้ายก็เลยต้องตามใจลูกนะครับ ให้เขาได้ทานก่อนนะครับ
แซ่บบ่
Mm. You okay? Det är starkt? Vill du ha mer starkt? Ska pappa beställa starkt? Är det det?
สรุปว่าเทย่าก็ได้ทานซุปหน่อไม้ก่อนเดินทางกลับที่สวีเดนได้สมใจอยากนะครับ ผิดหวังนิดหน่อยตรงที่ว่าไม่เผ็ดนะครับ แต่ว่าผิดที่ผมเพราะว่าผมเป็นคนสั่งแบบไม่เผ็ดให้เขาเองนะครับ แต่โดยรวมรสชาติอาหารอร่อยถูกปากทุกอย่างเลยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นการทำงาน ที่ร้านอาหารเล็กๆของผมที่ประเทศสวีเดน แล้วก็ชีวิตการเป็นอยู่ของเรานะครับ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ